วันนี้แหละ
ก็คือวันนี้
หลังเที่ยงคืนก็เป็นวันใหม่ก็คือวันนี้ 25
ก็หลังเที่ยงคืนก็คือวันนี้ ดูมีวุฒิภาวะดูนิ่งดูแน่นๆดูเป็นผู้ใหญ่
เห็นข่าวมาทั้งวันไง
ดูมีสติต้องยกให้เดอะอ๋อยจาตุรนต์ฉายแสง
เห็นข่าวมาทั้งวันแล้วไงเห็นวาทะมาทั้งวัน
อันนี้ต้องให้เครดิตอ๋อยจาตุรนต์นะ
แล้วก็นอนไม่หลับด้วยนะคงกลุ้มใจกับข่าวนี้ <laughs> หรือเปล่า
เดอะอ๋อย
หลังเที่ยงคืน
ทวีตข้อความแรกว่า
นะคะมาทวิตข้อความบอกว่าเห็นข่าวแวบๆว่าจะให้ถอนตัวจากช็อกมิ้นลูกหลานก็ไม่ยอมแต่ถ้าถอนตัวจากการตั้งรัฐบาลประชาชนจะไม่ยอมนะถอนตัวแล้วจะให้ใครเป็นรัฐบาลล่ะ
ข้อความที่สองจากเดอะอ๋อย
ไม่กี่นาทีต่อมาโพสต์อีกทำไมจะให้ถอนตัวล่ะ เพื่อไทยถอนตัว ฝ่ายประชาธิปไตยก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้แน่ๆสิ ประชาชนโกรธตายเลย ใครเสนอนี่ แนะนำให้ไปกินช็อกมิ้นเสียก่อนจะได้ใจเย็นๆ
ย้ำคำว่าช็อกมิ้นจังเลยไอ้ช็อกมิ้นก็คือ
ใช่ ช็อกโกแลตมิ้นท์อะ เมนูเครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม เมนูโปรดของอุ้งอิงอุ้งอิงชอบกินช็อกมิ้น
ใช่ ใช่ค่ะกินแล้วจะมีพลัง
กินแล้วจะมีพลัง
คนก็กินตามเยอะนี่ในโซเชียลเขาไปกินตามกันน่าดูนะแล้วเขาบอกมันได้ feel มันเข้ากันน่ะ
ถามได้ดิถ้าหมาแก่ไปจกปลาร้าที่หน้าปั๊มนี่จะจกตามหมาแก่ไหมเนี่ย
<laughs> อาจจะมีนะ
แล้วผมจะประกาศเลยนะว่าหน้าปั๊มไหน
มีนะมีนะ
มีเหรอ
คอปลาร้านี่เยอะนะอย่าดูถูกนะคนชอบปลาร้าปลาร้าอร่อยนี่เยอะนะ
โอเคโอเคเศรษฐาทวีสิน แกก็บอกว่าแกก็ไปทดลองกินช็อกมิ้นท์ ไอ้ที่เขา
เขาชอบกันนักหนาใช่ไหม คลั่งไคล้
อวยเมนูนี้กันนักหนาอยากรู้ว่าเป็นอย่างไร ทดลองชิมเสร็จสรรพเรียบร้อยแกก็มาบอก
ว่า
เหมือนกินยาสีฟัน
มันก็เย็นๆซ่าๆแต่มันก็อร่อยนะมันเข้ากับช็อกโกแลตนะ
เหมือนกินยาสีฟันแกไม่ชอบ
อ๋ออาจจะไม่ชอบอ๋อเหมือน
ผมหาเรื่องลากไปที่ช็อกมิ้นท์เพื่อลดอารมณ์ของคุณผู้ชมของคุณผู้ฟังผมเชื่อว่าติดตามมาถึงนาทีนี้พลุ่งพล่านทั้งสองฝ่าย
มาต่ออีกไหม
อ่ะต่อ
กลับมาดูต่อ
ข้อความที่3ของอ๋อยจตุรนต์ อ๋อยจตุรนต์
ข้อความที่3 บอกว่า ยังไงก็ต้องไม่ถอนช่วยกันไปจนกว่าจะตั้งรัฐบาลได้ ประกาศต่อประชาชนไปแล้วต้องทำตามนั้นครับ เดอะอ๋อยกล่าว
คือเรื่องของเรื่องคือเรื่องของเรื่องนะคือเรื่องของเรื่องในโลกทวิตเตอร์มีคนที่ใช้ชื่อว่าอวตาร เขาทวีตข้อความก่อน แล้วเดอะอ๋อยก็ไปรีทวีตแล้วก็บรรยาย ในเชิงเตือนสติ ดังนั้นย้อนกลับไปดูข้อความ
ที่อวตารเขาทวิตก่อนหน้าใช่ไหม
ก่อนหน้าที่อวตารเขาทวีตไว้เขาทวีตไว้อย่างไร
ใช่ เขาทวิตว่าเดี๋ยวพรรคอันดับหนึ่งที่เก่งสุดใน3โลกคงจัดการได้เองไม่ต้องถึงมือพรรคอันดับ2หรอก
โอเค
เขาโพสต์แบบเขาทวิตแบบนี้
ข้อความอย่างนี้มันเป็นเรื่อง emotional แล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
และก็รู้เลยว่าคนที่ใช้ชื่ออวตารแล้วก็โพสต์ข้อความอย่างนี้ก็น่าจะเป็น
เดอะอ๋อย
ถ้าเพื่อไทยเขาเรียกติ่งใช่ไหม
ฝั่งไหน ติ่ง
ถ้าเพื่อไทยเขาเรียกติ่ง น่าจะเป็นติ่งเพื่อไทย ขณะเดียวกันเดอะอ๋อยก็ทำหน้าที่ calm down อารมณ์ของผู้คน
ก็เลยมาตอบอวตารคนนี้แหละยังไงก็ต้องไม่ถอนช่วยกันไปจนกว่าจะตั้งรัฐบาลได้
ดี ดี ไปดูข้อความที่ 4 ของเดอะอ๋อยไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะ
อารมณ์ ไม่นอนเลยยังต่อเนื่องเลยเนี่ยกับตีหนึ่งนะโพสเนี่ย
ครับ
โพสต่อว่า
แต่คราวนี้ก็เหมือนเดิมคือไป retweet ของคุณโลนินคนที่ 48 โลนินคนที่
ใช่ เขาโพสต์ว่า
48 ได้ทวีตว่า
ทวิตว่า ประนมมือขอโอวาทจากคุณจาตุรนต์ให้วัยรุ่นใจร้อนแบบผมรู้สึกเย็นลงได้ไหมครับเพราะคิดถึงคำว่าถอนตัวบ่อยมากโมโหแทนพรรคที่โดนเสียบหลังจนพรุน
น่าสนใจว่าทำไมติ่งเพื่อไทยจึงมีความรู้สึกว่าพรรคที่รักก็คือพรรคเพื่อไทยถูกก้าวไกลแทงข้างหลัง
เสียบหลังจนพรุนทำไมไปคิดแบบนั้น
น่าสนใจนะ feeling ตรงนี้ม
มันมาจากไหน
ันก่อกำเนิดขึ้นมาอย่างไรมีรูปธรรมอะไรเป็นตัวรองรับอันนี้น่าสนใจนะ
ใช่
อันนี้น่าสนใจนะ อันนี้น่าสนใจนะ
ไว้ไปดูต่อ
จากนั้นเดอะอ๋อยจตุรนต์ก็โพสต์ว่าก็ทวีตว่า
ก็เลยมาทวิตบอกไงเขาบอกขอให้ทำยังไงให้เขาใจเย็นใช่ไหมเขาก็เลยมาทวิตบอกนะคะว่าให้นึกเสียว่ามีประยุทธ์มายืนอ้าแขนรับอยู่ข้างหลังติดติดกันเลยพอถอนตัวก็จะเข้าสู่อ้อมกอดประยุทธ์ทันทีพอจะเย็นลงไหม
พอจะเย็นลงไหม
อาจจะพุ่งมากขึ้นนะเนี่ย
พอจะเย็นลงไหม
มาโพสแบบนี้มาทวิตอย่างเงี้ยเดี๋ยวอ๋อย
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้อารมณ์ของติ่งเพื่อไทยมีความรู้สึกว่าถ้าเช่นนั้นก็ถอนตัวแม่งเลย
ให้เป็นฝ่ายค้าน
อยากรู้ว่าก้าวไกล
จะไปจับกับใครตั้งรัฐบาล
มันจะตั้งรัฐบาลได้หรือไม่ ชอบแทงข้างหลังดีนัก ตรงนี้น่ากลัวนะผมคิดว่า ระดับนำตัวจริงเสียงจริงของทั้งสองพรรคคงต้องล้างใจกันสักครั้งหนึ่ง อารมณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร และความรู้สึกว่าใครแทงข้างหลังใครมันเกิดขึ้นได้อย่างไรมันมาจากไหน จุดเริ่มต้นคืออะไร จุดเริ่มต้นคืออะไร
ใช่ถ้าไม่เคลียร์กันตรงนี้การเดินต่อไประยะต่อไปมันก็จะมีเหมือนมีปมค้างอยู่ตลอดอ่ะมันไม่ไว้วางใจกันตลอดอ่ะ
น่าสนใจ